จะพาไปดูเบื้องหลังกองละคร The Six ไม่ใช่ Six Sense นะคะ <laughs> แต่ว่าละครเรื่องนี้แหละค่ะทำให้คู่นี้เนี่ยร่วมงานกันมาแล้วนะคะนั่นคือเกรท วรินทรและอาย กมลเนตรค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาก็มีละครเรื่องใหม่นะคะนั่นคือเรื่องคนละขอบฟ้าของค่าย Maker K นะคะซึ่งจะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ
ฉากดราม่าระหว่างเกรท วรินทรและอาย กมลเนตรฉากนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เกรทจะกลายเป็นชินภัทรนายหัวสุดเถื่อน ที่ภายหลังจะถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร เมื่อสิริกัญญาตัดสินใจสารภาพรักทั้งที่กำลังจะแต่งงานกับปานธงเพื่อนรักของพระเอกอยู่แล้ว จึงเป็นจุดแตกหักระหว่างเพื่อนรักทั้ง3คน ที่ถึงแม้ในชีวิตจริงทั้งคู่จะแกล้งกันตลอดเวลา แต่พอถึงเวลาผู้กำกับเรียกถ่ายทำจริงเท่านั้น ก็ใส่อารมณ์ทั้งรักทั้งโกรธ จนสาวอายน้ำตาไหลพรากจริงๆ
เราไม่ได้รักสิงห์ แล้วก็ไม่เคยคิดอะไรด้วยเลย และถ้าสิงห์ไม่ใช่แฟนไอ้พงษ์ เราเลิกคบ
ทำเป็นไม่รู้ว่าสิ่งรัก ชินภัทรทำได้ยังไงอ่ะ
เราทนอยู่กับความอึดอัดของตัวเองได้ สิงห์ก็ต้องทนอยู่กับอารมณ์ของตัวเองได้เหมือนกัน ไม่ได้เล่นละครด้วยกัน แต่ว่าเราก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเหมือนแบบพอมาเจอกันแล้วมันก็คลิกตลอดเพราะว่าอายเป็นคนแบบบ้องบ้องอยู่แล้วฮะ มันก็เลยผมรู้สึกว่า
มันไม่ได้เกี่ยวค่ะ
<laughs> แบบว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับการแสดง
สนุกสนานไงก็คุยกันง่ายแล้วมันก็คลิกง่ายอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อคือเราก็จะได้ไม่มีกำแพงแล้ว
เรียบร้อยเลยอ่ะ
อ๋อเรียบร้อยมากอ่ะ
น้ำเสียงแบบ เชื่อเลยแบบเรียบร้อย
แบบ ใช่
แต่ตัวจริงไม่ใช่อ่ะ
ค่ะจริงตัวนี้ไม่ใช่
ตัวจริงน่ารัก
เหรอ
ซนดื้อเด็กน่าตบสำหรับผมผมว่ายาก
ใช่
คือว่าตอนอ่านบทแล้วตอนแรกตอนคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นอายโอ้โหบทนี้ต้องยากคือมันยากนะมันแบบ
จะออกมาเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เรายังไม่เห็นภาพแล้วมันเป็นแบบ
โอ้
สิ่งที่แบบว่าเราอาจจะไม่เคยเห็นในชีวิตปกติจริงๆที่ชีวิตประจำวันเขาเป็นกันอะไรเงี้ย
ใช
มันเลย่ทำให้อารมณ์ของตัวละครไปแตะในจุดนั้นค่อนข้างยากเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอายหรือผมก็ว่ายากฉากนั้น
ยากยากมาก อ่านแล้วยังรู้สึกว่าโอ๊ยมันจะเราจะคิดยังไงให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะแสดงออกไปอะเราไม่ได้อยากที่จะแบบว่าทำเป็นเล่นละครให้คนดู
ใช่ถูก
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคนละขอบฟ้าค่ะมีกมลเนตรมาแจมด้วยนิดนึงนะคะเป็น
อืม
ตัวที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดและเดี๋ยวก็จะมาไขมาเฉลยแล้วว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
ถูก เป็นยังไงอ่า
ค่ะก็ฝากการแสดง ดีๆของพี่เกรทด้วยนะคะในเรื่อง
นี่ขนาดแค่จุดเริ่มต้นเรื่องคนละขอบฟ้ายังเข้มข้นขนาดนี้ แล้วชินภัทรจะถูกเข้าใจว่าเป็นฆาตกรได้อย่างไร ติดตามได้ในละครเรื่องคนละขอบฟ้า มุกรวีศรีใหญ่รายงาน
อายบอกว่ามาแจมในเรื่องนี้ฝากพี่เกรทด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วพี่เกรทได้กับใครคะ
ชิปปี้ซีรินค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นฉากดราม่าของคู่นี้เขานะคะแต่เราติดตามกันค่ะสำหรับละครเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ